ท่านผู้ชม เรามาดูครับว่าอาการเสียงแบบนี้มันครับของรถคันนี้ครับ มันเกิดจากสาเหตุอะไรครับ ดูเสียงมันนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ เสียงนะครับ นี่ครับ อาการแบบนี้นะครับ นะครับ พอละ พอละ นี่ครับ เสียงนี้ครับ เกิดจากสาเหตุอะไรมาดูกันนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังจะทำการตรวจเช็คดูนะครับ พี่ใหญ่กำลังถอดเพื่อเช็คดูนะครับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร จากการสังเกตดูนะครับ เบื้องต้นนะครับ นี่นะครับ ที่พูเล่นะครับ
เบอร์ 10 ให้ได้
ตอนนี้ช่างเขากำลังถอดดูนะครับว่าเป็นที่ตรงนี้หรือเปล่าครับ ตอนนี้กำลังจะถอดดูพูเล่นะครับ
เอาด้ามขวานมา ด้ามแข็งเลย
หนึ่ง
อีก ยังเอาอีก เอา เอาพอ พอ
ทีนี้เอาสายพานออกก่อนนะครับ เอาออกได้แล้วนะครับ มาดูครับว่ามันเป็นที่ตัวนี้หรือเปล่า นะครับ ผลปรากฏว่า
ที่บ่แม่นครับ ใส่มือของปู
พูเล่มันรูดครับ อันนี้เสียครับ ตัวใหม่ใส่เข้าไปแล้วนะครับ ช่างกำลังใส่สายพานอยู่ครับ ครับ นี่ครับ ตัวใหม่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
สตาร์ทเลย
มาสตาร์ทเครื่อง test ดูนะครับว่าเสียงมันจะเหมือนเดิมไหม กุญแจอยู่ไสละบาด กุญแจนะครับ เราจะมาสตาร์ทดูนะครับ เตรียมสตาร์ทนะครับ เสียงปกติแล้วนะครับ นะครับ เป็นอันว่าเราจบงานไปครับ ส่งงานได้ครับ วันนี้ เหลือแต่ประกอบ แล้วก็ test อีกทีหนึ่งก็จบไปแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ